เหมือนแบบ
ครับ
เหมือนคิดอะไรผิดเข้าไปสักอย่างมันแบบมันเปลี่ยนเปลี่ยนไงแปลก เออ อ่ะคุณเอ๋พูดก่อนนะคะ
เป็นไง
ไม่คุยแล้วเอ๋รู้สึกว่าปอนตื่นเต้นอะ
ใช่ครูตื่นเต้นแปลกๆว่า
บอลกังวลแบบมันดูมันแกว่งแกว่งไปหมดเลยอะทุกอย่างแล้วเสียงก็แกว่งอะไรก็แกว่งคิ้วขมวดเครียด
มัน สูงไหม คีย์สูงไหม
ไม่
ถือว่าสูงไหมครับ
คือมัน range กว้างค่ะพี่แมวคือมัน มันกดต่ำมากไปเสียงต่ำมันก็จะไม่ค่อยลงอย่างเงี้ย
เออ
ตอนซ้อมดีครับ
<laughs> ซ้อมดีกว่านี้
นะ
แต่ไม่ได้ไง
ตอนนี้พังแล้ว
มันไปเอาตอนซ้อมไม่ได้ไงเออ บอลยังควบคุมสติตัวเองไม่ได้อะคุณเอ๋บอกได้แค่เนี้ย มันก็เลยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ
คือโดยเฉพาะไอตอนคิดถึงว่าคิดถึงไอตอนคิดถึงที่มันจะต้องลากยาวๆมันเหมือน มันจะตายอ่ะ เหมือนมันจะตายนึกออกไหมฮะ
ครับ ครูลุ้นครูลุ้นครูลุ้น
เออลุ้นลุ้นมากเลยมันมีจุดลุ้นหลายหลายหลายจุดมาก ถ้าเอาบอกว่า เพลงนี้เป็นเพลงของเรา มันจะกลายเป็น <laughs> มันจะไม่ใช่เลย กลายเป็นว่าปอนถูกจับยัดไปใส่อะไรไม่รู้อะไรเงี้ย นะเป็นที่ปอนไม่ถนัดเลยแล้วโดยเฉพาะ จุดเพี้ยนต่างๆผมเชื่อว่าครูโรจน์คง วงไว้หลายจุดมากที่มันมีหลายจุดมากที่มัน โอ้โหมันเพี้ยนนะฮะ หนึ่งเรื่องของจังหวะด้วย จังหวะแบบนี้ร้องยากนะจริงๆแล้วแต่ถ้าร้องให้รีแลกซ์สบายกว่านี้เนี่ยมันก็สามารถทำได้นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องของคีย์เรื่องของ pitch อะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องของ movement เรื่องของ การ เพลงนี้มันต้องทำอะไรมากไหมฮะ
ไม่มี
มันไม่มีอะไร
ช่วงว่างจะให้จะทำอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแค่รู้สึกว่าปอนไม่มีพลังที่จะทำให้รู้สึกเหมือนเราดูเพลงนี้แล้วแบบเหมือนผู้ชาย
เหมือน
หน้าตาสบายๆมาร้องเพลงให้ฟัง แล้วก็มันก็ได้นะมันก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่านี้ไหมก็มันเป็นตัวปอนนะคะมันอยู่ที่คนชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าเวลาที่น้อง
เออ ครับ
ยกมือโบกอ่ะเจ๊ไม่รู้สึกว่าเจ๊อยากทำตามแต่ว่าเหมือนพวกเราเชียร์เขาไงเราก็เลยทำให้เขามีกำลังใจ
อืม ครับ ครับ
คือมันไม่มีพลัง
อืม
มันออกมาไม่พอมันเหมือนมันเป็น character ปอนแต่คนเห็นหน้ารู้ก็จะรู้สึกว่าคนนี้มันน่ารักมันสื่อสารด้วยแววตาด้วยปากที่ยิ้มที่อะไรเงี้ยดูน่ามองแต่ว่าในเรื่องของร่างกายเขามันรู้สึกมันไม่ทำให้เพลงมันไม่สนุกจริงเพลงมันสนุกไม่มากกว่านี้ได้มากกว่านี้ค่ะ
อืม ครับผมมีความรู้สึกว่าไอ้ช่วงท่อนเออ่ะ
ครับ
มันทำให้ปอน มันกินกำลัง มันกิน CPU ของปอนเยอะไปจนทำให้ท่อนที่มันจะต้อง peak กลายเป็นมัน peak ไม่พอ มันเหมือนมันต้องไป concentrate กับไอ้จังหวะรู้ไหมถึงเวลาที่เธอ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ไอ้ตรงท่อนที่มันแบบต่ำๆเนี่ย แทนที่มันจะง่ายกับกลายมันเป็นกับมองดูมันเป็นเรื่องยากสำหรับปอน แต่พอเป็นท่อนที่จะเป็นท่อน bridge ที่จะไป hook เป็นท่อนที่มันจะต้อง แบบมันคือไคลแม็กซ์แล้วอ่ะมันกลับไม่ไคลแม็กซ์เพราะว่ามันไปโดนไอ้ตรงท่อนตรงกลางท่อน A เนี่ยมันกินกำลังเราไปเยอะ มันกินเรื่องอะไรยังไงลองถามครูโรจน์สิ
ครับ
<coughs> แต่ว่าเขาร้องเพี้ยนน้อยกว่าที่เราฟังข้างนอก หรือว่าตรงนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็มีที่วงไว้มีอยู่หลายที่อยู่เหมือนกัน นี่เรากำลังดูว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของเทคนิคที่อยู่ข้างในหรือเปล่าตรงเนี้ยแต่ตัวที่ได้ยินชัดเจนมากที่สุดคืออย่างที่ฉันมันคิดถึงตรงเนี้ยพอเธอจะลงคำว่าคิดถึงมันลงด้วยงองู มันไปตันอยู่บนจมูกของเธอแล้วพอคอยเธอกลับมามันเลยเปิดคำไม่ได้ มันเลยพอคิดถึง คอยเธอกลับมามันกลายเป็นว่ามาเป็นมามันไม่ โคนของลิ้นเธอมันไม่ยอมลงมาเพราะมันยังคงติดคำว่างองูแล้วเธอพูดคำว่าถึงเนี่ย ลิ้นมัน นี่ไปอยู่แล้ว แล้วเธอก็เลยเอามันลงมาไม่ได้ มันก็เลยแบบทำให้คำว่ามาเนี่ยเราเลยไม่ได้ยินมันเหมือนกับไปตันอยู่บนจมูกซึ่งเป็นธรรมชาติของคนทางเหนืออยู่แล้วซึ่งเป็นแบบนั้นซึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะลองดู <laughs> ว่าจะลองทำยังไงบ้างจะลองเอาเทคนิคมาช่วยแก้ไขตรงนี้ทำได้ยังไงได้บ้าง
ครับ
แต่ว่าพอ ตรงชอบตรงที่ฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากันและเธอคิดถึงใครคำว่าเฮ้ตรงนั้นเมื่อกี้เนี่ยเราได้ยินอะไรที่เธอฮิตโน้ตได้ใกล้เคียงมากๆแล้ว
อืม
แต่พอเมื่อเราต้องห่างห่างตรงนี้มันกลับมาเป๋อีกนิดหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองดูว่า แต่ขีดถูกไว้ตรงประมาณ 5-6 บรรทัดแรกนะซึ่งอยู่ในเกณฑ์ ที่ครูพอใจนะครับผมแล้วก็ ในมีตรงที่ว่าคำมันยังไม่เปิดตรงนั้นแล้วก็กำลังสงสัยว่ามันช้ากว่านี้ได้ไหมเท่านั้นเองนะ
เออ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 เหมือนมันเร็วๆเร่งๆที่ผมบอกว่ามันกินแรมอะ
ฮะ มัน หมายความว่าใน <coughs> จังหวะมันช้ากว่านี้ได้ไหมเท่านั้นเอง
<laughs> ผมว่าได้นะจริงๆแล้วผมมองไป
วางไว้เป็นบอสซ่าใช่ไหมครับผม
จริงๆแล้วผมมองไว้ว่าถ้ามันเป็นเบาบางถึงขนาดเหมือนแจ็คจอห์นสันนะ
ฮะ
ที่เขาเป็นนักร้องที่มือกีตาร์โปร่งที่มีดนตรี
ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันเร็วไป
ไม่กี่ตัว แล้วก็มันเร็วไป
รู้สึกว่ามันเร็วไป
รู้สึกว่า ปอนสู้กับดนตรีไม่ได้อะ
อยากให้เขาแบบหน่วงๆแล้วโยนโยนนี่มัน
ครับ
จะดูง่ายกับปอนหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันเหมือนรนไปเท่านั้นเอง พอมันรนไปแล้วเนี่ยมันเลยทำให้แบบมัน ตกใจอ่ะ
ครับ
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำให้ลองช้ากว่านี้มันจะเป็นยังไงบ้าง
ต้องปรึกษากับทางนั้นดู
ครับผมฮะ
ถ้าจะถึงขั้น ถ้าจะถึงขั้นเปลี่ยนเวอร์ชันกันอาจจะ
อ๋อไม่อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันนะ
ลำบาก อาจจะแค่ช้าลง
ช้าลงนิดหนึ่งจะได้ไหมเท่านั้นเองไม่รู้เหมือนกันมันเร็วไป
ฮะ ฮะ
ครับผมฮะ
โอเค
ด้าน acting ปอน ไม่มั่นใจกับการร้องเพลงนี้ป่ะ
ใช่ครับ
มันทำให้ปอนคือสิ่งที่ทำให้ปอนตื่นเต้นคือปอนจินตนาการว่าเดี๋ยวมาร้องปุ๊บโดนคอมเมนต์ชัวร์ นี่คือสิ่งในหัวปอนนะพอปอนคิดอย่างนี้ปุ๊บมาปุ๊บพังเลยทันทีเราเคยสอนเรื่องการลดความตื่นเต้นไปแล้วเนาะว่าทำยังไงคิดยังไงเปลี่ยน stage ยังไงหนูต้องเอามาใช้รับผิดชอบตัวเองนะลูกแล้วก็เพลงปอน มันตอนแรกๆชิวๆยังไม่ได้อะไรมากก็มีความน่ารักออกมาในระดับหนึ่งแต่เมื่อกลับไปกังวลเรื่องร้อง การสื่อสารพัง ทุกอย่างพังมันจะมีหน้าแบบจริงจังตั้งใจว่าจะต้องร้องอันเนี้ยให้ไปถึงแบบโน้ตให้ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแอบแบบไม่ได้สื่อสารครูรู้สึกว่าเพลงนี้มัน ปอนเป็นเจ้าของเวทีได้มากกว่านี้ เราเคยทำอะไรบ้าๆกันมาแล้ว จริงๆเพลงนี้มันก็มีความมีลูกอ้อน มีความแบบต้องการให้ผู้หญิงคนนี้บอกมาสิว่าเธอคิดถึงฉันอะแล้วมันทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม แต่ทางนี้ทางนั้นปอนต้องทำให้ตัวเองสบายใจในการร้องก่อนมันจะถึงสื่อสารได้อะค่ะ
โอเค
ควรระวังเรื่องการเดินนิดนึงมันเดินไม่มีความหมายมันโยกไม่มีความหมายแล้วครูว่ามันดู footwork แปลกๆนะให้มัน
แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเรามา work กัน
ให้มันมีความหมายด้วยนะ
โอเค เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะมีอีก หลายเพลง